สวัสดีคุณครูชวลิตป้อมอาสานะคะ ดิฉันนางสาวอภิวิชญา วงศ์เพชร ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับเก้าเลขที่สิบเก้าค่ะ วันนี้นะคะก็จะมานำเสนออินโฟกราฟิกเรื่องประเภทของศาสนานะคะ ซึ่งก็ได้ทำเป็นใบงานอินโฟกราฟิกมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ เราก็จะมาดูประเภทแรกกันนะคะ ก็คือ ศาสนาประเภทเทวนิยมค่ะ คือศาสนานี้นะคะ เชื่อว่ามีเทพเจ้ายิ่งใหญ่เหนือกว่าเทพเจ้าทั้งหลายค่ะ หรือที่เรียกกันว่าพระเจ้านะคะ พระองค์เป็นผู้สร้างโลกและสรรพสิ่ง และเชื่อว่าพระเจ้าอาจติดต่อกับมนุษย์ โดยผ่านทางศาสดาพราหมณ์ของพระองค์อย่างเช่น พระอัลเลาะห์ทรงติดต่อกับท่านนบีมูฮัมมัด พระยะโฮวาทรงติดต่อกับท่านโมเสส เป็นต้น ศาสนาประเภทนี้อาจแบ่งไปได้อีกตามจำนวนของเทพเจ้าที่นับถือ ก็คือ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ เอกเทวนิยม คือเชื่อว่าพระเจ้าสูงสุดมีพระองค์เดียวค่ะ เช่น ศาสนาคริสต์ ศาสนาอิสลาม เป็นต้น หนึ่งจุดสอง นะคะ หนึ่งจุดสอง นะคะ ก็คือทวินิยม เชื่อว่าพระเจ้าสูงสุดเนี่ยมีสองพระองค์นะคะ อย่างเช่น ศาสนาไซโรอัสเตอร์ค่ะ หนึ่งจุดสาม ค่ะ พหุเทวนิยม เชื่อว่าเทพเจ้าสูงสุดมีหลายพระองค์ค่ะ เช่น ศาสนาพราหมณ์ฮินดูค่ะ ศาสนาประเภทที่สองนะคะ ก็คือศาสนาประเภทอเทวนิยมค่ะ ศาสนาประเภทนี้นะคะ ไม่เชื่อว่าพระเจ้าเป็นผู้สร้างโลกและสรรพสิ่งค่ะ ไม่เชื่อว่ามีเทพเจ้าหรือพระเจ้าคอยดลบันดาลให้บุคคลเจริญหรือเสื่อมค่ะ แต่เชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นตามเหตุปัจจัย ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นตามกฎธรรมชาติ ก็คือเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปค่ะ ศาสนาประเภทนี้นะคะ ได้แก่ศาสนาพุทธ ศาสนาเชน เป็นต้นค่ะ ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะกับเรื่องประเภทของศาสนาค่ะ วันนี้เราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ